ช็อกวงการนางงาม โอปอล สุชาตา ช่วงศรีถูกปลดจากตำแหน่ง รองอันดับ สาม Miss Universe หลังเพิ่งเปิดตัวรับตำแหน่ง Miss World Thailand สองพันยี่สิบห้า เพื่อเตรียมตัวไปชิงมงฟ้าเวที Miss World ที่อินเดียในเดือนพฤษภาคมปีหน้า โอปอลเพิ่งเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่ในฐานะ Miss World Thailand โดยจะเป็นตัวแทนประเทศไทยเข้าร่วมการประกวด Miss World ที่เมืองไฮเดราบัด ประเทศอินเดีย ระหว่างวันที่ เจ็ดถึงสามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แต่ ยังไม่ทันไร เว็บไซต์ทางการของ Miss Universe ก็ประกาศชัด ถอดตำแหน่งโอปอลออกจากการเป็นรองอันดับสาม Miss Universe สองพันยี่สิบสี่ ในแถลงการณ์ของ Miss Universe ระบุว่า การเข้าร่วมประกวดบนเวทีอื่น ขณะที่ยังหมดวาระของตำแหน่งบนเวที Miss Universe การละเมิดกฎ และขัดต่อพันธสัญญาที่ได้ให้ไว้ การเป็นผู้ครองตำแหน่งไม่ใช่เพียงเกียรติยศ แต่เป็นความรับผิดชอบ ดังนั้น องค์กรจึงตัดสินใจถอนตำแหน่งของโอปอลพร้อมประกาศจะเข้มงวดกับ National Director ทั่วโลกมากขึ้น ตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤษภาคม สองพันยี่สิบห้าเป็นต้นไป กรณีนี้ไม่ใช่เพียงการเปลี่ยนตัวแทนเท่านั้น แต่สะท้อนถึงความเข้มงวดของกติกาบนเวทีระดับโลก และความขัดแย้งระหว่างเวทีประกวดระดับประเทศกับเวทีสากล ซึ่งอาจส่งผลต่อความเชื่อมั่นขององค์กรต่างๆในอนาคต การเปลี่ยนเส้นทางจาก Miss Universe ไป Miss World จะส่งผลดีหรือไม่กับตัวโอปอลเอง และทางกองประกวดไทยจะออกมาเคลื่อนไหวอย่างไรต่อไป คุณผู้ชมล่ะครับ คิดยังไงกับการปลดตำแหน่งครั้งนี้ แสดงความคิดเห็นกันมาได้เลยใต้คลิปครับ